การอ่านแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะ เราจะทำการย่นระยะในกรณีที่แต่ละรายการมีปริมาณมากๆ หรือข้อมูลแต่ละรายการมีปริมาณใกล้เคียงกันมาก ซึ่งจะทำให้การแสดงข้อมูลของแต่ละรายการมีความละเอียดชัดเจนขึ้น และสามารถอ่านข้อมูลได้ถูกต้องยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ แผนภูมิแท่งนี้แสดงคะแนนการเลือกตั้งประธานนักเรียน ซึ่งมีผู้สมัคร หก หมายเลข โดยจะทำการย่นระยะของแผนภูมิแท่ง เพื่อทำให้เห็นคะแนนของผู้สมัครทั้ง หก หมายเลขชัดเจนและละเอียดยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยครับ ผู้สมัครหมายเลข ห้า มีกี่คะแนน จากโจทย์เราจะดูตรงไหนของแผนภูมิแท่งกันครับ อ่า ใช่แล้วครับ เราจะดูแท่งของผู้สมัครหมายเลข ห้า ซึ่งผู้สมัครหมายเลข ห้า จะมี สี่ร้อยหก คะแนน ต่อมา ผู้สมัครหมายเลขใดที่มีคะแนนมากที่สุด และมีกี่คะแนน จากโจทย์เราจะดูตรงไหนของแผนภูมิแท่งกันครับ อ่า ใช่แล้วครับ เราจะดูแท่งที่สูงที่สุด นั่นคือ ผู้ที่มีคะแนนมากที่สุดคือผู้สมัครหมายเลขสอง ซึ่งมี สี่ร้อยสิบเอ็ด คะแนน ต่อมา ผู้สมัครหมายเลขสอง มีคะแนนมากกว่าผู้สมัครหมายเลขห้าเท่าไร จากโจทย์เราจะนำคะแนนของผู้สมัครหมายเลขสองตั้ง ลบออกด้วยคะแนนของผู้สมัครหมายเลขห้า ซึ่งจะได้เป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด ลบออกด้วย สี่ร้อยหก ซึ่งจะเท่ากับ ห้า คะแนน